ภูมิธรรมระดมสมอง แปดสิบเอ็ด ผอ.กระทรวงพาณิชย์ใช้โซ่ข้อกลางคนทุกกลุ่มยกระดับการทำงานเชิงรุกรวดเร็วมุ่งเป้าให้เป็นที่พึ่งประชาชนวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกานายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานเปิดการอบรมการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์และแผนปฏิบัติราชการกระทรวงพาณิชย์เชิงบูรณาการ ครั้งที่หนึ่งกับข้าราชการในระดับผู้อำนวยการในกระทรวงพาณิชย์กว่า แปดสิบเอ็ด ราย โดยมีนายณพินทร์ศรีสันพังรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ นายวุฒิไกรลีวีรพันธ์ปลัดกระทรวงพาณิชย์ และรองศาสตราจารย์พสุ เดชรินทร์คณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ร่วมด้วยที่ห้องมโนปกรณ์นิติธาดาชั้น สิบสอง กระทรวงพาณิชย์ นายภูมิธรรมกล่าวว่าตั้งแต่ตนมารับหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ตนอยากพบกับเจ้าหน้าที่ในระดับผอ.มานานแล้วซึ่งตรงกับความฝันของตนตั้งแต่ ยี่สิบ กว่าปีก่อนตอนปี สองพัน ที่ ยู เอ็น ได้พูดเรื่องการมีส่วนร่วมและตนคิดเรื่องนั้นมาตลอด เห็นว่าเป็นพลังในการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาซึ่งทั้งคนสามวัยทั้งผู้บริหารระดับสูงระดับกลางและเริ่มทำงานต้องไปด้วยกันคนรุ่นใหม่มีพลังมีความคิดและผู้บริหารมีประสบการณ์มีความมั่นใจผ่านปัญหามามากซึ่งโลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในปัจจุบันคนรุ่นกลางจะเป็นตัวเชื่อมที่ดีเพราะผ่านการเป็นคนรุ่นใหม่และได้สัมผัสงานกับผู้บริหารโดยตรงต้องผลักดันงานเป็นตัวเชื่อมที่สำคัญมากในการจะเปลี่ยนแปลงองค์กร การสัมมนาวันนี้ตนคาดหวังอยากเห็นการมีส่วนร่วมในกระทรวงให้รู้สึกเป็นเจ้าของกระทรวงร่วมกันทุกท่านเป็นกลไกสำคัญในการเชื่อมต่อนโยบายเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติให้เป็นจริงตนมาอยู่ที่กระทรวงพาณิชย์ข้าราชการมีศักยภาพมีความสามารถทั้งส่วนกลางส่วนภูมิภาคและต่างประเทศ ทุกส่วนต้องประสานงานกันให้ทันโลกที่เปลี่ยนแปลงทำให้เป็นกระทรวงพาณิชย์เป็นผลงานกระทรวงพาณิชย์ทำงานเชิงรุกทำอย่างมียุทธศาสตร์ทันสถานการณ์ให้เกิดประโยชน์กับคนไทยทุกคนให้ประชาชนพึ่งหวังได้โดยเนื้อหาการอบรมในวันนี้แบ่งเป็นห้าฐานประกอบด้วย กลุ่มที่หนึ่งตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายการเกษตรกลุ่มที่สองสร้างเศรษฐกิจใหม่ด้วยผู้ประกอบการยุค ห้าจุดศูนย์ กลุ่มที่สามซอฟต์พาวเวอร์ไทยดังไกลระดับโลกกลุ่มที่สี่โอกาสไทยโอกาสใหม่ในตลาดโลกกลุ่มที่ห้าถึงเวลาของไทยแบรนด์นอกจากนี้นายภูมิธรรมได้ฝากการบ้านถึงการทำตลาดในต่างประเทศกับกลุ่มประเทศเป้าหมายการตลาดเชิงรุกสิบประเทศโดยเฉพาะตลาดใหญ่อย่างจีนและอินเดียที่มีประชากรมากกว่า
ที่ผ่านมาในตอน คิดว่า
หนึ่งพันล้านคนเพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นร่วมกัน
เราน่าจะได้ทำอะไรร่วมกันที่เป็นประโยชน์ ผมผม รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่วันนี้ได้มาเจอ
ขับเคลื่อนนโยบายให้คนตัวใหญ่ใส่ใจคนตัวเล็กคนตัวเล็กต้อง
จริงๆแล้วก็ตรงกับความฝันผมนะครับ
รับการสนับสนุนเต็มที่และเร่งช่วยเอส
อาจจะไม่แฟร์นักที่ผมเอาความฝันผมเนี่ยมา
เอ็มอี ของไทย
ใช้กับกระทรวงพาณิชย์
โดยผลของการอบรมวันนี้จะนำไปผลักดันงานผ่านคณะกรรมการบูรณาการนโยบายเชิงรุกกระทรวงพาณิชย์ตั้งขึ้นที่มีคณะอนุกรรมการเก้าชุดต่อไปซึ่งประกอบด้วย
สักยี่สิบกว่าสัก ยี่สิบกว่าปีก่อน ตอนที่จะขับเคลื่อนสิ่งต่างนี้ไป มันมัดชุมชนสามคนไม่ได้
หนึ่ง คณะอนุกรรมการส่งเสริมและยกระดับเอส
จะมาพูดกับคนที่เข้ามาทำงานซึ่ง
เอ็ม อี ไทยสองคณะอนุกรรมการส่งเสริมและขับเคลื่อนการค้าและเศรษฐกิจเชิงรุกไทย
อาจจะมีไฟมีความตั้งใจ เป็นกลไกสำคัญในการเชื่อมต่อนโยบายต่างๆและเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการที่จะผลักดันการ
จีนอาเซียนสาม คณะอนุกรรมการขับเคลื่อนการทำงานเพื่อบูรณาการตามยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์สี่
แต่อย่างที่ทราบ
คณะอนุกรรมการขับเคลื่อนนโยบายโลจิสติกส์ทางการค้า
ถ้าเราสามารถจะผลักสิ่งที่ผู้ใหญ่
ห้า คณะอนุกรรมการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์บิ๊กดาต้าและอินฟลูเอนเซอร์เพื่อการค้าหกคณะอนุกรรมการพัฒนากฎหมายกระทรวงพาณิชย์
สามารถที่จะขับเคลื่อนสิ่งต่างนี้ไป มันมัดชุมชนสามคนไม่ได้ จะมาพูดกับคนที่เข้ามาทำงานซึ่ง
เจ็ดคณะอนุกรรมการเพื่อพัฒนาการค้าตามระเบียบการค้าโลกใหม่
อาจจะมีไฟมีความตั้งใจ
แปด คณะอนุกรรมการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพเกษตรกรเพื่อการพาณิชย์ เก้า คณะอนุกรรมการสร้างการรับรู้และภาพลักษณ์กระทรวงพาณิชย์